ไม่เอาลูกแลกเงินพ่อร่ำไห้ไม่เอาสักบาทขอขับรถชนบ้างไหมหลังบ่ายเบี่ยงค่าทำศพจากกรณีหนุ่มวัย 15 ปีซิ่งเก๋ง BMW ฝ่าไฟแดงชนบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์เกียรตินิยมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเสียชีวิตคาที่โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตู 1ก่อนถึงประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาทำให้นายธนพลแก้วมูลหรือเต้อายุ 24 ปีชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เสียชีวิตดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายธนพลพบญาติกำลังจัดเตรียมงานศพอยู่ในอาการโศกเศร้าโดยเฉพาะนายรักแก้วมูลอายุ 58 ปีบิดาของนายธนพลซึ่งอยู่ในอาการเสียใจมีน้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลานั่งเฝ้าศพลูกชายอยู่ในศาลาวัดพร้อมเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ารู้สึกเสียใจในการจากไปของลูกชายที่กำลังมีอนาคตที่ดีและกำลังจะเรียนต่อปริญญาโทแต่กลับมาต้องเสียชีวิตด้วยความประมาทของเด็กวัย 15 ปีที่ซิ่งรถหรูฝ่าไฟแดงทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นล่าสุดผู้เป็นพ่อเล่าว่าตอนแรกตนเรียกค่าทำศพไป 250,000 บาทแต่คู่กรณีนัดให้ไปที่โรงพักเมื่อไปพบร้อยเวรได้ดูกล้องวงจรปิดพร้อมกับเพื่อนของลูกชายที่มาเฝ้าติดตามคดีถึงกับอึ้งในความประมาทและจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไปส่วนงานศพของลูกชายตนเองก็ทำพิธีกรรมทางศาสนาโดยจะเผาวันนี้ที่วัดดอนคาอำเภอท่าตะโกผู้ตายเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวกำลังมีอนาคตที่ดีจะเรียนต่อโทต่อเอกแต่ต้องมาเสียชีวิตด้วยความประมาทของเด็กอายุ 15 ปีตอนแรกพ่อเจอกับคู่กรณีเรียกค่าทำศพจากคู่กรณี 2.5 แสนบาทแต่คู่กรณีเหมือนบ่ายเบี่ยงพ่อเล่าว่าคู่กรณีนัดไปที่โรงพักไปดูกล้องวงจรปิดผมพูดกับคู่กรณีว่าผมไม่ได้เอาความตายของลูกผมมาแลกเป็นเงินถ้าผมคิดแบบนั้นหรือถ้าคุณคิดแบบนั้นผมจะไม่เอาเงินสักบาทแต่ผมขอขับรถชนคู่กรณีดูบ้างได้ไหมแล้วผมจะทำศพกันเองผมจะยอมติดคุกพอพูดไปประโยคนี้ผมไม่เอาเงินขอขับรถชนคุณแล้วผมจะยอมติดคุกผมทำศพลูกผมเองเด็กคู่กรณีร้องไห้ทั้งนี้จะทำพิธีฌาปนกิจลูกวันที่ 4 ตุลาคมที่วัดดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์คู่กรณีจะมาหรือไม่มาไม่รู้แต่ไม่ให้อภัยแน่ๆขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ